ซาสบายดีพัสูุหูซุกคนสบายดีตอนค่ำยินดีตอนห้าเข่าสูุ่สองสาววันสิ้นเรือพี่น้องตอนนี้กํากำลังเหตุสิ้นแหงเนาะสิ้นเรือแต่บุญแล้วพี่นอ้องอีเมลหายทงหนึ่งบลกหลย์ประมาณสามลูปะ่ามันเลืออะไรเตริบนี่มีแต่สิ่งงามๆามา้อยไปเล้วเครื่องหนึง่งอันนี้คือปาดออกเดียวเครืง่งหนึ่งเนาะอันนี้หนาสิเป็นสั้นมัน ระว่ารู้ว่าเครื่องตู่ดิกิ <c oughs> ่นเตซ้นหลายมื่นพี่น้องก็เลยสิเฮ็ดเซียนแหงไหลด้วยกินดุนดนย่างบูมี่เดากินงหัดย่าไงไรกับบูมี่คือเกาเ่ามากินวันสิซวนมูไปเนื้อเขียดกับอากาศวันนี้คือเป็นแบบคือฝนสิตกนี่แหละพีน่น้องเป็นคืมคืมคือฝนสิตก ว่างเบิองคันสิมีคนพาไปเพราะว่าอยานคนตกและอยานเขียนกินโมแสบถา้าคนตกว่าจักเชื่อหนึ่งก็สิบวยไปเลยดอยถถากินแต่ตุ้มอึ้งบดนี้ถ้าผนตก้มมึเนี่ยสิ่งงามงาาแบบตอนหน่อยตอนใหญ่ผลมกันไปเนาะ

บได้ดเห็ดตากร่ดดหรือทุกคนถ้าสิเห็ดแบบอกปีบเอาคือเกาเนาะคือเคยเห็ดออกไปตดจากบ้ได้มันคี้ฝุ่นอยู่ทั้งหออนโอนก็ดีกินก็ดีกินแค่แต่ไปบปักซองว่าแบบรื่องสื่อในง่ามานะเห็ดได้ใส่ง่าใส่แต่อันนี้ ไ่ยื้อใส่ในหองช่วงนี้กับสิพาลูกอยู่แต่นในเฮือนอยู่แต่นในหองหรือพีโนโอ่นงบก้าไปทั้งใดบกา้าให้หลูกไปเลงญายญานน้ำคาวเขาเจานาักดิดหน่อยนะใไพอันมาล่วช่วงนี้ถามมาแบบข้าเจ้าว่าแบบไรเออคือแต่ละมือเนาะ ข่าไล่ซดแต่ละบาทละบาทมันซีนี่แบบโบหงวาเป็นคนเหวียดหรือคนจีนอันนี้เท่ากับโบหงวาคนดีหรือคนบดีเด้อพี่น้องกนะ็เข้าไล่เจ้าไล่ซดนะเข้ากับแบบทามโบหงเรื่องเดียลยวเข้าก็แซ่กันไปว่าเป็นแกงลาดเด็กอย่งท,งทั้งอันที่มุดความจริเนี่ยมันโบหงเด้ร่างเชื่ออติเป็นคนดีแบบแม่ยัง <c oughs> แต่ สื่อสารกับเขามจับโบหูเหลือเนี่ย้วก็แซ่กันไปว่าเป็นพวกอันรักเด็ดน้อยเราว่างไวอย่างสื่อสารกับโบหูเหลือเหมอนเนาะเป็นแบบมีบุคคลแปรย์เอียงบ่อแบบขี่รถกายไปกายมาเขาเจ้าะกับาลงเฟซเตือนกันโดนาเร็บมันโบหวอันได้จริงอันได้โอมแร็บคนเห้ามันกับเราแว้งเนาะ <c oughs> แต่มันมีแถลพอเด็กเขาหักเด็กหน่มีแล้วเนาะไพคก็วายเห็นเห็นไพก็มีแต่วายเห็นรนถะตู้รถตู้เด็กก็มีคนอยู่ในรถตู้ส่คาคนเอียงมีแต่แบบท่าทางแบบขี่รถไปจอดขี่รถตู้ไปจอดแล้วท่าทางแบบโสดแนมเอียงเขาก็พูดล่วงกกอนเรี่ยวว่าอันเป็นแกงรักเด็ก ทั้งทีเด็กหน่อยยังบัวท่านเสียแต่เท่ากับบริประมาทเนาะเท่ากับระวังไว้พี่น,น,น,น้่งนี่เอ็นเป็นเนื้อง่วจ้าแต่มันบวอยากซดตปิดได้เขาว่าเท่าเต้มือแหลกนะเท่าบวัวใหญ่เอาขาวตู้หลุดมีซ้ำนี้กางงามอยู่เนาะเสียดายเด้เขาใส่ก,กับใบเห็ดสีนจุ่มนะ อยากส่นจุมน่ม <Okay, S 1> เ,นเนิยมันเข็น,น,นได้นะเด้อดเห็้เนเ่ยมันได้ซอยเลยลืมคืดพอม่แทกกระส่วนเขากินส่นจุม่มโอเคเดี๋ยวมากเลยทุกคนมาดนิใส่กระเทียมลงไปเลยเนาะ อันนี้มกกักแต่สูตรไผ่สูตรมันเลยพี่น้องเลยตแต่ผูมัก <c oughs> <c oughs> อันนี้ก็สิเป็นลวด,ดีเนะาะไผ่มักเค็มมักจางก็ใส่ตามใจเลยจะให้มักแบบนัวๆนี่อีกอันหนึงโอเคมากแบบนัวลๆขจางเลยกินโบเลี่ยวผมซึม้ว่า uống cơm ra Ok ra, đeo xay xo ít nói luôn Tôi sẽ ăn đẹp sẽ xuống đông dạng โอ้คันคอไม่ขึอนก็นอดบอดอไรกินแซฟฟี่ี่จ้าอันเนอร์รสที่ใช่ของบริไสไทกะยาใส้หมี่และก่กระเทียมกระหอมทุกนนทนันเห็ดอันเนื้อเห็ไไวโอดสินะล้ะเทียมหิ้วหิ้วเขาหิ้วเขาเด็ดที่ผ่านเห,ห็ดสีน,น้วอ่น ทุกคนชิมดูค่นนะ <laughs> มาแล้วับเบือ <c> ง <oughs> ุูง,งคือ,สสสบบอสเสียบยะ่ะพี่นนองเท่ากับซิมัเสียบเสียบยาวไฟเนาะอย่างไฟอ่อน ใส่ที่บันไดดีย่างห้มันเห็นใส่อีกอันนึงมบนกินนะกินเปลืองเปลืองพี่น้องอย่างไม่นื่งย่างเชื่อเนึ่งก็คือเพราะว่าสร้าเป็น คนที่กินแบบกินแล้วกินเผื่อเนานะโอยให้กินแต่เจ้เากินโมโอยได้กินข้าวนี่กับจีบ้ามาณนี่พวกจะก็ย่างไว้แล้วเขาก็เอาฟ้ามาปิดไว้เนาฟ้าหมอปิดอ้ไว้โบดุลข่าวข้ามแจ้งน้อยก็ได้กิน อยาก,กอะไรนี่ยากแกงเขียดส่วนไครวะปงดิมีรวังคืนไปกูจะซื้อไปทท่าไงขั้นบอลลูห่วยขัน้นว่าเทียนน้องน้องบอลยากมี้แล้วเดี๋ยวนี้นะ มันแหงเขียดมันนุ ER ่มสวยเพิ่มนี of of ่เขากะซีสล ie ับกันไปเนาะหอยหอยต้นสันหอยต้นยาวปลาถูตัวนี้ยาวเหงอิกตันเดียวกระอิน ก็แต่โซ่มีรอยหยาดอีรอยหลักออกทางหมู่ค่ายหยาดกระหยาดน้ำมูลนังโนพิโน้จงร้อยเกิดมาแต่แก่เกศใ้รก็ใดเจเท้าเท้าในยังบอท่นที่เขียนข่าหลักเล็กหน่อยได้เขียนข่าวแต่โนตตูซื้อ ปจัะรถตูไ้ไพ่บ่จัจรถตู้ไพ่ไพ่มีรถตู้ส่วนนี้ก็อย่าเอาออกจากบ้านเด้อพี่น้องถือจับตาเทชิไพ่มีรถตู้เนาะรถตู้บ่มีป้ายแฮงก็ถือค่ะแต่ข้าวยังน้อยก็บพงู้ว่ามันมีอะไรยุ่งๆอย่ายงนี้แต่พ่อแม่ว่า ว่าไปห้าเหรียญนะว่างเดือรถตู้จักบเดือสันเห็นรถตู้เลยก็พักกันเล่นปุ๊บจนว่าล้มหัวเข่าบาปดปุ๊บรถตู้ ไปอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งพี่น้องต่อไปก็สีได้หาคือเก่าแล้วเี่าจ้าทีหาอี๋เหรอว่าอยากไปแย่ไข่หมดแดงอีกอยู่ไดนจักูืหแั่จักมือใดดอกอีร้อยกระเบิดไปโหมเฮียนโหมมีบอลฝากอีร้อยไว้ เอาประมาณแหงซ้ำหนึ่งเลยครับขาตุ้กไว้เนะอืมอยั้บ่ต้องแหงคักก็ได้แหงคักแล้วมันแข็งเลดแล้วพอเ,เอาออกมาทอดกินอื้อทอดกินกับข้าวเหนียวข้นๆใน่ม้อก็ร้เลายเตื่อด,ดูเดี๋ยวถ้าเบิดหนีส,สื่อสีนแหงมาเห็ด เออโมเมนซสิ่งเศษมาเห็ดคือวังหันพี่นุกเอาอสิ่งเศษเห็ดวังหันเศษแสบคือว่ามันติดมันเดยสิ่งัวพันนกมันติดมันปิ่งเลยก็มันสวดสวดแสบกระลอกต้องก็ได้3้ำ่อย ประมาณหาห้วงใหม่นี่แหละฮะบอบอ่อแห่งอกแต่เพลองเลยเขาจับผิชีเหตนุนะไหนมาขออย่าไปเห,เหร่นเหร่นเนี่ยบ่อมากเหร่นอยู่บอนเก่าฮันดิ มาเลนขวมทางเลนไปเลนมาไปจะน้อยพัดเลนมาไอยากไป,ไปอีกเลนไปเลนมาอยู่หลดกระลายนี่หลดใหญ่เลนไว้ไว้พอดีหาหอยพอดีบ่ก สินมันมันงามเนาะมันสินสซันอะไมันโ่มีตัวติดมันอันแบบแหงสำอะไรซ้ำหนึ่งแล้วขอตัวเจ้ากับเที่ยมมาจอบเลยอย่ามันแหงผมต้นเป็ดตาสีฮักเื่นไหร่ฮักดอกเจ้าน้นมันน้อย อ,อีกประมาหอยสุดถ่ายก็นแน่แน่ทุกคนนี่ก็ประมาณนี้เนาะเอาสูตรนี่ไปใส่ได้เด้อกิดนี่ก็เป็นกะปิดขนมมี่เมลเราเอามาเห็ดเอามาจอเห็ดไฟกับฮาว่าออนไปสุดถ่ายกับืึอนมาเฮงอยู่กับยานเนาะข้าก็ย่างังโบฮึงเอาแป๊บนึงกับพอประมาณส่วโมงหนึ่ง อนจนไฟเบิร์ดนี่แหละพี่น้องปิดฟ้าหมอ,อไว้แบบนี้โอเคจ้าทุกคนเนาะอ่า,างกระสิออกมันออกเือนบรรยากาศมอน้เดอเดียวสให้เบิงงทุกคนนี่เป็นคืนคืมคือฟ้นสีตกอลีโอเคจ้าเนาะขอบใจเบิร์ตสุขุสุขพนที่ติดตามแล้วก็ฝากติดตามฝากเบิงงโคสนาให้ในเด้อพี่น้องพอกันคลิปนาะไปแล้วสบายดีจ้า